ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียน ให้สามารถรับมือกับความท้าทาย ของโลกยุคใหม่ ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง สำหรับการศึกษาในยุคปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องบูรณาการทักษะเหล่านี้ไว้ในกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคนที่พร้อมสำหรับอนาคต จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. เข้าใจแนวคิด 3R และ 8C 2. ตระหนักถึงความสำคัญของทักษะในศตวรรษที่ 21 3. นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ศตวรรษที่ 21 เปลี่ยนแปลงอย่างไร เทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก อาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้น ความท้าทายของผู้เรียนในยุคใหม่ 3R คืออะไร 3R ประกอบด้วย Reading การอ่านออก Writing เขียนได้ Arithmetic คิดเลขเป็น คือทักษะพื้นฐานเพื่อเรียนรู้ต่อยอด 8C คืออะไร 8C มี 8 ข้อด้วยกัน ประกอบด้วย Critical Thinking คิดวิเคราะห์ Creativity สร้างสรรค์ Collaboration ทำงานเป็นทีม Communication สื่อสารได้ดี Cross Cultural Understanding เข้าใจวัฒนธรรมต่างๆ Computing ICT Literacy ใช้เทคโนโลยี Career Learning Skill ทักษะแห่งการเรียนรู้และอาชีพ และ Compassion มีเมตตา คุณธรรม คือทักษะสำคัญเพื่ออยู่รอดในศตวรรษที่ 21 ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ 8C ในห้องเรียน ทำกิจกรรมกลุ่ม เสริม Collaboration และ Communication โครงงาน STEAM พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การใช้สื่อดิจิทัล ICT Literacy แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม Cross Cultural ทำไมครูต้องพัฒนา 3R 8C เพื่อเตรียมผู้เรียนสู่โลกอนาคต เพื่อพัฒนาทักษะสมรรถนะผู้เรียน KSAC ตอบโจทย์หลักสูตรสารฐานสมรรถนะ เชื่อมโยงกับสมรรถนะผู้เรียนในหลักสูตรใหม่ การเรียนรู้ต่อเนื่อง การสื่อสาร การคิดขั้นสูง คุณธรรมจริยธรรม สรุป 3R คือรากฐาน 8C คือทักษะเสริมชีวิต การจัดการเรียนรู้ต้องเน้น Active Learning เพื่อฝึก 8C ขอบคุณครับ